สวัสดีครับ เคยมีคนคอมเมนต์บอกมาว่า อยากจะให้ทำคลิปรวมให้หน่อยว่า ในดาบมังกรหยกปี 2019 เนี่ย มันมีส่วนไหนบ้างที่ไม่ตรงกับในนิยาย ตอนแรกที่อ่านคอมเมนต์เนี่ยผมก็คิดว่าเฮ้ยจะไปทำไหวได้ยังไง มันคงจะมีแบบเป็นหลายร้อยจุดเลยเอามาแจกแจงไม่ไหวหรอก และจริงๆแล้วคอนเทนต์ของช่องเนี้ยมันเป็นการเอาข้อมูลในนิยายเนี่ยมาอธิบายอยู่แล้ว ดังนั้นค่อยๆตามดูเป็นเรื่องๆไปน่าจะดีกว่า มันจะได้เป็นสัดส่วนนะไม่ซ้ำซ้อน ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าในหนึ่งคลิปเนี่ยจะมีประเด็นนู้นประเด็นนี้ปะปนกันมากมาย แต่ว่าพอมาลองนั่งคิดดูดีๆแล้วเนี่ย ผมว่าเฮ้ยมันก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าผมเชื่อว่ามีหลายคนที่ไม่เคยอ่านนิยาย และไม่มีแม้แต่ความคิดที่จะไปอ่านด้วย แต่ว่าเขาอยากจะรู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาดูไปเนี่ยมันตรงหรือเปล่า จะได้ไม่ไปจำแบบผิดๆ ผมเลยว่ามันก็ดีเหมือนกันนะ ตรงกับจุดประสงค์ของทางช่อง ส่วนไอ้ปัญหาที่ว่ามันมีเยอะมากๆเนี่ย ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปทำให้มันจบในคลิปเดียวก็ได้ ก็ทำแบ่งเป็น part ๆไป ตอนแรกเนี่ยก็ว่าจะทำไล่ไปเลยนะตั้งแต่ episode แรกว่ามันมีอะไรบ้างที่มันไม่ตรง ซึ่งมันมีทั้งหมดเนี่ย50 episode ดังนั้นก็เลยต้องทำ50 คลิป แต่มาคิดอีกทีเนี่ยผมมองว่าเราไม่ต้องไปเจาะลึกอะไรขนาดนั้นก็ได้นะ เอาแค่จุดหลักๆก็พอ ดังนั้นเอาแบบปนๆกันไปดีกว่า เปิดไปเจออะไรส่วนไหนที่มันไม่ตรงเนี่ยก็เอามาทำเป็นคลิป แบ่งเป็น part ๆไปแบบนี้น่าจะง่ายกว่า เริ่มเลยละกัน เรื่องแรกก็คือ ทูตขวาเนี่ยไม่ได้สู้กับสามสน คือในเรื่องเนี่ยเตียบอกกี้จะมีการต่อสู้กับหลวงจีนของเส้าหลิน3คนนะผมเรียกว่า3สนนะ เขาจะสู้กันอยู่3รอบ โดยรอบแรกเนี่ยบอกกี้สู้คนเดียว แล้วก็รอบสุดท้ายเนี่ยสู้กับจิวจี้เยียก แต่ว่าจะมีตรงกลางอีกรอบหนึ่งในรอบที่2เนี่ยในซีรีส์เวอร์ชันปี 2019 เนี่ยจะเป็นเตียบอกกี้ทูตซ้ายแล้วก็ทูตขวาสู้กัน3ต่อ3 แต่ของบางปีอย่างเช่นปี 2003 เนี่ยจะเป็นเตียบอกกี้อินซีคิ้วขาวแล้วก็แพ้ห่อเสียงที่ไปสู้ แต่จริงๆแล้วในนิยายเนี่ย3คนที่ออกไปสู้จริงๆแล้วคือเตียบอกกี้ทูตซ้ายแล้วก็อินซีคิ้วขาวต่างหาก คือตอนแรกเนี่ยเตียบอกกี้ก็จะให้ทูตขวาสู้แหละ แต่ว่าทูตขวาเนี่ยมีคู่ต่อสู้ที่รออยู่คนหนึ่งก็คือคงตี่ใต้ซือ คงตี่ใต้ซือเนี่ยแกแค้นทูตขวามาตั้งแต่ตอนที่โดนจับไปที่วัดแล้ว คือตอนนั้นทูตขวาเนี่ยยังทำงานให้กับเตเมี่ยงอยู่ คงตี่แกก็เลยแค้นนะ แล้วก็อยากจะมาสู้กับทูตขวาเนี่ยตัวต่อตัว แกก็เลยพูดเยอะๆประมาณว่าเม้งกาเนี่ยมีมือดีแค่นี้เหรอ หาคนอื่นมาสู้กับสามสนแทนไม่ได้แล้วเหรอ อินซีคิ้วขาวเนี่ยก็เลยอาสาออกมาสู้แทน ซึ่งตอนแรกเนี่ยเตียบอกกี้ก็ไม่ยอมนะ เพราะว่าเห็นว่าอินซีคิ้วขาวเนี่ยอายุมากแล้ว แต่ว่าอินซีคิ้วขาวเนี่ยก็บอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะแก่เนี่ย แต่ก็ไม่ได้แก่ไปกว่าสามสนนั่น บอกกี้ก็เลยยอมนะ สรุปว่าคนที่สู้ก็คือบอกกี้ทูตซ้ายแล้วก็อินซีคิ้วขาว ต่อไปอินทรีคิ้วขาวไม่ได้ตายเพราะลูกธนู จากในซีรีส์เนี่ยเราจะเห็นว่าอินทรีคิ้วขาวเนี่ยตายอย่างเท่เลยนะโดนธนูปักแล้วก็ยืนตายด้วยซึ่งในนิยายเนี่ยแกก็ยืนตายเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับลูกธนูไม่ได้เกี่ยวกับทหารมองโกอะไรทั้งนั้นจริงๆแล้วอินทรีคิ้วขาวเนี่ยแกตายหลังจากที่สู้กับสามสนนั่นแหละแต่จะบอกว่าตายเพราะว่าบาดเจ็บมันก็ไม่เชิงนะคือแกไม่ได้บาดเจ็บอะไรแต่ว่าใช้แรงไปเยอะมากจะบอกว่าแก่ตายก็ไม่เชิงอีกเหมือนกันเพราะว่าถ้าไม่ได้ออกไปสู้เนี่ยก็คงจะยังไม่ตายตอนนี้เอาเป็นว่ามันเป็นส่วนผสมระหว่าง2อย่างก็คือแกอายุมากแล้วและการต่อสู้เนี่ยมันใช้แรงไปเยอะมากหลังจากสู้เสร็จเนี่ยแกก็เลยเสียชีวิตไป แต่ก็ไม่ได้เสียชีวิตแบบโศกเศร้านะแกหัวเราะแล้วก็ตายคือตอนแรกเนี่ยก็ซึมกันทางนิกายแหละเพราะว่าสู้กับสามสนแล้วเนี่ยเอาชนะไม่ได้ก็เลยไม่สามารถจะช่วยเจียซุ่นออกมาได้และไอ้3คนที่ไปสู้เนี่ยก็ถือว่าเก่งที่สุดในเม้งก่าแล้วคือให้เปลี่ยนเอาคนอื่นไปสู้แทนเนี่ยผลลัพธ์ออกมาก็คงไม่ต่างกันก็เลยไม่รู้จะทำยังไงกันดี แต่พอดีมีคนนึงเนี่ยเสนอกับบอกกี้ว่าทำไมไม่ไปเชิญเตียซัมฮงมาล่ะถ้าเป็นเตียซัมฮงเนี่ยชนะได้แน่อินทรีคิ้วขาวก็เลยคิดได้อ๋อถ้าเป็นเตียซัมฮงเนี่ยชนะได้แน่แกก็เลยหัวเราะแล้วก็ตายไปประมาณว่าหมดห่วงแล้วตามนี้นะก็อินทรีคิ้วขาวเนี่ยก็ผุดลุกขึ้นยืนแล้วก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าหากว่าเป็นเตียซัมฮงเนี่ยยอมลงจากเขาย่อมลงมือเป็นผลสำเร็จวิเศษวิเศษแท้หลังจากนั้นแกก็หัวเราะนะแล้วก็ซุ้มเสียงพันขาดหายไป ก็คือหัวเราะแล้วก็ตายไปทั้งอย่างนั้นแหละ ประเด็นต่อไปฉากเตียบอกกี้จนมุมพวกเปอร์เซีย ฉากนี้ต้องบอกว่าน่าจะไม่มีเวอร์ชั่นไหนที่ทำได้ตรงตามนิยายเลย เพราะว่าถ้าทำตามนิยายเนี่ยฉากมันจะอลังการและน่าจะถ่ายทำได้ยาก
咱们这次除了要抓谢逊，
คือในนิยายเนี่ยฉากนี้มันจะอยู่กลางทะเลคือบอกกี้เนี่ยจะล่องเรือหนีพวกเปอร์เซียมาใช่ไหมแล้วก็
还要小心闹得云叶先生的妻子金花婆。
จะมีตัวประกันติดมาด้วย
此人虽然武功在谢逊之下，但诡计多端，十分难以捉
พอมาไกลมากพอเนี่ยเขาก็จะปล่อยตัวประกันลงเรือเล็กกลับไป แต่ว่าดันเสียรู้เรือเนี่ยมันโดนเจาะเป็นรูน้ำก็เลยเข้ามา หลังจากนั้นเนี่ยพวกกองเรือของพวกเปอร์เซียเนี่ยก็เลยมาล้อม สรุปว่าบอกกี้เนี่ยก็เลยอยู่บนเรือที่กำลังจะจมแล้วก็อยู่กลางทะเล โดยที่รายล้อมไปด้วยเรือรบขนาดใหญ่ของเปอร์เซีย10กว่าลำคือถ้าพวกเปอร์เซียเนี่ยเขายิงปืนใหญ่มานะยังไงก็ไม่รอดนะเพราะว่าตอนนั้นเป็นเป้านิ่ง หรือต่อให้ไม่ต้องยิงหรอกแค่รอไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเรือของเตียบอกกี้เนี่ยมันก็จะจมลงไปเองอยู่ดี คือช็อตเนี้ยต้องบอกว่าจนมุมจริงๆขนาดเตี่ยเมี่ยงซึ่งฉลาดมากๆเนี่ยก็ยังหาวิธีเอาตัวรอดไม่ได้ แต่ว่าด้วยความที่ว่าฉากมันใหญ่และน่าจะทำยากดังนั้นหลายเวอร์ชันเนี่ยก็เลยทำต่างออกไปจากนิยายโดยในเวอร์ชันปี 2019 เนี่ยเขาให้พวกเตบอกกี้เนี่ยไปอยู่ในหุบเหวแล้วก็ถูกล้อมรอบไปด้วยพวกเปอร์เซียที่เอาถังน้ำมันเนี่ยโปรยลงมาแล้วก็เตรียมที่จะเผา ผมว่าเขาก็ทำฉากนี้ออกมาได้ดีเหมือนกันนะ มันดูดีถึงจะต่างจากในนิยายเนี่ย แต่ว่าบทสรุปก็เหมือนกันก็คือเตียบอกกี้เนี่ยจนมุม แต่จะมีนิดนึงตรงที่ผมเคยอ่านคอมเมนต์มีคนบอกว่า ทำไมเจียซุ่นเนี่ยไม่ใช้วิชาราชสีห์คำรามล่ะ ตรงนี้ถ้าในนิยายเนี่ยมันอธิบายได้ไง เพราะว่าด้วยระยะห่างของกองเรือเนี่ยเสียงมันคงไปไม่ถึง แต่ว่าถ้าทำแบบปี 2019 เนี่ยมันก็น่าตั้งคำถามอยู่เหมือนกัน มาเรื่องต่อไปเกี่ยวกับเสี่ยวเจียวกันบ้าง คำว่ากระต่ายน้อยไม่มีจริง ในปี 2019 เนี่ยจะเห็นว่าเตี่ยเมี่ยเนี่ยจะเรียกเสี่ยวเจียวว่ากระต่ายน้อย ก็ดูออกแนวเอ็นดูอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วในนิยายเนี่ยไม่มีนะคำว่ากระต่ายน้อย คือความสัมพันธ์ของทั้งคู่ในนิยายเนี่ยก็ไม่ถึงกับว่าญาติดีอะไรกันมากมายนะ แต่ก็ไม่ได้บาดหมางนะก็จะกลางๆ แต่ว่าพอมาทำเป็นซีรีส์เนี่ยแทบจะทุกเวอร์ชั่น ตัวละครเตียเมี่ยงเนี่ยมักจะถูกปรับบทให้ดูดีขึ้น ดีกว่าในนิยายในหลาย ๆ ด้าน เพราะว่าเป็นนางเอกผู้กำกับก็เลยต้องทำให้คนดูเนี่ยรักตัวละครตัวนี้ โดยในส่วนความสัมพันธ์กับเสี่ยวเจียวเนี่ยก็มักจะทำให้ดูดีขึ้น ซึ่งจะต่างจากในนิยาย อย่างตอนที่เสี่ยวเจียวกับแม่ของเขาเนี่ยไปต่อรองกับพวกเปอร์เซีย ตอนนั้นทุกคนก็คิดว่าเสี่ยวเจียวเนี่ยทรยศ มีอยู่คนเดียวที่เชื่อใจเสี่ยวเจียว ไม่ใช่เตียบอกกี้ไม่ใช่มินมินแต่ว่าเป็นจิวจี้เยียก ตามที่ในนิยายบอกเนี่ยอย่างเตียบอกกี้เนี่ยเขาก็รู้สึกผิดหวัง เขาบอกว่าเนี่ยเราเข้าใจมาตลอดว่า เสี่ยวเจียวเนี่ยบริสุทธิ์ไร้เดียงสา มิคาดว่านางเจ้าความคิดถึงเพียงนี้2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตกหลุมพรางของนางโดยไม่รู้สึกตัว ส่วนของเจียซุ่นก็เหมือนกันเจียซุ่นก็บอกว่าเนี่ยพวกนั้นน่ะไม่ใช่เผ่าพันธุ์เราจิตใจย่อมผิดแผกแตกต่าง แล้วก็บอกว่าตัวเราเนี่ยคบหาไอ้มังกรเสื้อม่วงผิดไป ส่วนเจ้าบอกกี้เนี่ยก็คบหาเสี่ยวเจียวผิดไป จะมีก็แต่จิวจี้เยียนเนี่ยแหละที่นั่งเงียบงันตลอดเวลานะ แล้วก็พันกล่าวมาว่าเสี่ยวเจียวมีน้ำใจต่อเตียบอกกี้ต้องไม่ทรยศต่อเขา คือจิวจี้เยียเป็นคนเดียวที่ยังเชื่อใจเสี่ยวเจียว ในขณะที่เตี่ยเมี่ยนเนี่ยก็เถียงมาทันควันเลยว่าถ้าไม่เห็นหรอว่าไอ้พญามังกรเสื้อม่วงเนี่ยบีบบังคับนาง ตอนแรกเนี่ยเสี่ยวเจียวไม่ยินยอมแต่สุดท้ายเนี่ยถูกลุกเร้า ในที่สุดค่อยรับปาก แล้วก็นางเนี่ยยังเสแสร้งมารยาร่ำไห้ออกมา แล้วก็บอกต่อนะว่าเรากับเตียบอกกี้เนี่ยก็ได้ตายพร้อมกัน ในขณะที่เสี่ยวเจียวเนี่ยกรอกกิ้งลึกซึ้ง สุดท้ายไม่อาจตายร่วมกับพวกเรา ประมาณนี้แต่ว่าพอมาทำเป็นซีรีส์หลายๆเวอร์ชันเนี่ยจะสลับกัน อย่างของปี 2001 เนี่ยกลายเป็นว่าจิวจี้เยียเป็นคนเดียวที่ไม่เชื่อใจเสี่ยวเจียว
เขาจะหักหลังพวกเราไหมคะ ร่วมมือกับชาวเปอร์เซียเล่นงานเราอะ
ไม่จริงหรอกเสี่ยวเจียวจะไม่หักหลังเรานะ
เขาว่าเขาทำไปเพื่อช่วยพวกเรา ตรงกันข้ามกับคนบางคนที่ตาต่ำมองคนแค่เพียงตาตุ่ม
โบราณเขาว่าไว้ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง
จะเห็นว่าบทเนี่ยมันสลับตรงข้ามกับในนิยายเลย จิวจี้เยียนน่ะก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่มักจะถูกปรับบท
ประมุขลี
แต่ว่าจะตรงข้ามกับเตี่ยเมี่ยงนะเตี่ยเมี่ยงจะถูกปรับบทให้ดูร้ายน้อยลง
ประมาณตนเองเสียอีกนะ เรื่องที่เจ้าทำไม่ได้ใช่ว่าข้าจิวจี้เยียนจะทำไม่ได้
แต่ว่าจิวจี้เยียนเนี่ยในหลายๆเวอร์ชันจะถูกปรับบทให้ดูร้ายขึ้น
เหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือคนยังมี
อาจจะยกเว้นปี 2003 นะที่ผมรู้สึกว่า ในซีรีส์เนี่ยดูดีกว่าในนิยายหน่อยหนึ่ง เรื่องต่อไปก็คือเซียวเจียวเนี่ยไม่ได้เชียร์เตี่ยเมี่ยง ต่อจากประเด็นเมื่อกี้เนี่ยแหละ ถ้าดูในซีรีส์ปี 2019 เนี่ยจะเห็นว่าตอนที่เสี่ยวเจียวกำลังจะจากไปเนี่ยเขาตัดภาพมาที่เสี่ยวเจียวเนี่ยคุยกับเตี่ยเมี่ยง โดยก็พูดประมาณว่าฝากฝังให้ดูแลเตียบอกกี้อะไรทำนองเนี้ย ซึ่งฉากเนี้ยไม่ได้มีในนิยายนะ เป็นสิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามา จริงๆแล้วในนิยายเนี่ยเสี่ยวเจียวไม่ได้เชียร์เตี่ยเมี่ยง เขาเชียร์ตูยีต่างหาก ตามความตอนนี้นะเสี่ยวเจียวก็บอกว่า คุณชายนับแต่เนี้ยท่านอย่าได้ครุ่นคิดถึงข้าพเจ้าอีก ฮึงกลเนี้ยก็หมายถึงฮึงลีก็คือตูยีเนี่ยแหละ ติดสอยห้อยตามข้าพเจ้ามานานปี มีความรักต่อท่าน คิดว่าคู่ควรกับท่าน ก็คือตูยีเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของกิมฮวย ซึ่งเป็นแม่ของเสี่ยวเจียวนะ นางก็เลยรู้จักมาก่อน ก็เลยไม่แปลกใจที่นางจะเชียร์ตูยี เอาแหละพอเท่านี้ก่อนนะสำหรับ part แรก ไม่รู้ว่าจะมีกี่ part นะ น่าจะเยอะแหละ แต่ผมจะค่อยๆลงสลับกับคลิปอื่นๆนะ จะเห็นว่าประเด็นในคลิปเนี่ยมันค่อนข้างจะกระจัดกระจาย และอาจจะมีการซ้ำซ้อนขึ้นภายหลัง อย่างถ้าสมมุติผมจะทำคลิปเกี่ยวกับอินทรีคิ้วขาวเนี่ย ก็จะต้องมีการเล่าเรื่องจุดจบของเขาอีกรอบหนึ่ง แต่ผมคิดว่าก็ไม่เป็นไรนะ ซ้ำซ้อนก็ซ้ำซ้อนไป ทำออกมาในลักษณะเนี้ยหลายคนน่าจะชอบ จะได้รู้ไปเลยว่าไอ้ที่ดูมาเนี่ยมันมีตรงไหนที่ไม่ตรงกับในนิยายบ้าง แต่สุดท้ายยังไงก็ตามเนี่ยผมก็ยังสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยไปอ่านนิยายกันนะ ราคามันก็ไม่ได้แพงมาก ลองไปซื้อมาอ่านกันดู สำหรับคลิปนี้เอามาฝากเท่านี้ไปแล้ว สวัสดีครับ